สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับวันนี้เราก็จะกลับมาอัด map ที่ชื่อ Find the Meme ครับซึ่งผมกลับมาอัดอีกแล้ว ครั้งที่เราก็บอกว่าจบแล้ว แต่ว่าพอผมจบปุ๊บก็คือมันอัปเดตมาอีกเลย ก็คืออัปเดตช่วงฮาโลวีนมาใหม่อีกสองมีมเป็นระดับ insane หมดเลย นี่ ก็คือมีมนี้ I Show Speed กับ Wise Mystical Tree แต่รูปไม่โหลดนะแบบรูปไม่โหลด นี่นี่นี่ I Show Speed กับ Wise Mystical Tree ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาหาอีกสองตัวใหม่นี้นะ เริ่มจากอันแรกก่อนเลย I Show Speed ซึ่ง I Show Speed เขาจะอยู่ที่ไบโอมทะเลทราย เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนมาตรงแถวนี้ ตรงที่มีกระดานตรงนี้แหละ แล้วก็ให้ทุกคนปีนขึ้นมาบนนี้ ปีนขึ้นมา แล้วก็มาแถวแถวนี้ข้างหลังนี่ แล้วก็เดินลงมาตรงนี้เลย แล้วก็ตาย <laughs> ไม่ใช่ตายนะทุกคน ผมพลาดเองเราต้องอย่าอย่าตายเดี๋ยวเอาใหม่ กลับไปกัน โอเค กลับมาใหม่แล้วเราก็ปีนขึ้นตรงนี้เหมือนเดิม ชึบชึบชึบแนะนำให้กดหยุดวิ่งแล้วกัน กดหยุดวิ่งแล้วก็ค่อยๆลงมาเดี๋ยวตายนี่แล้วเราก็จะเจอกับ I Show Speed ที่อยู่ตรงนี้ นี่ได้แล้ว I Show Speed ต่อไปจะเป็น ต่อไปจะเป็น Wise Mystical Tree ซึ่งเขาบอกว่าเป็น hardest meme in the game มีมที่หายากที่สุดในเกม ซึ่งผมก็ไปดู ซึ่งผมก็ลองไปหามาแล้ว ไม่ได้หาจาก คือผมลองหาเล่นๆแถวไปโอปานผมก็เจอเลย ซึ่งที่ที่มันอยู่มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ อยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้นี่เอง แล้วก็เห็นไหมมันจะมีปุ่มอยู่นี่ให้เรากดไปเลย ปุ๊บ นี่แล้วก็จะมีคนมารอเราเต็มเลย แล้วก็นี่เราก็จะได้ไอ้ White Mystical Tree นี่ White Mystical Tree เนี่ยมีคนมารอเต็ม แล้วก็กดออก แล้วกดออกกัน กดออก โอ้คนเยอะจัง ปุ๊บโหออก เอ้า เดี๋ยวนะถ้าออกมาพร้อมกันเลย หรือหรือว่ามันจะเข้าพร้อมกันออกพร้อมกันแล้ววะเพราะตอนแรกมันเห็นคนอยู่ข้างนอกเยอะอยู่ เอออาจจะใช่ แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้ครบหนึ่งร้อยสิบมีมได้ครบจริงๆแล้วทีนี้ไม่มีการอัปเดตอะไรมาเพิ่มแล้ว นี่ก็ได้ I Show Speed กับ Wise Mystical Tree นะ ใครยังไม่ได้ก็ลองไปเก็บได้นะครับ แล้วดูคลิปนี้แล้วก็ไปเก็บได้นะก็เป็นว่าคลิปวันนี้ก็สั้นมากเลย ผมขอจบเพียงนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ขอจบเพียงนี้ครับ บ๊ายบาย